ลูกค้ามาสั่งเค้กมะพร้าวขนาด ห้า ปอนด์นะคะ แม่ละเมียดก็จะใช้พิมพ์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ นิ้วทีนี้สูตรเค้กที่เราใช้ประจำเนี่ยเรามีแค่สูตรขนาด
แล้ว
สอง ปอนด์ บางคนพอได้ออเดอร์ขนาดไซส์พิมพ์แปลกๆมาก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยากเลยทุกคนแม่ละเมียดนะคะ แค่ใช้สูตร สอง ปอนด์ที่เรามีเนี่ยแหละ เอามาคูณ สอง ทั้งสูตรเลยนะคะ คูณทุกส่วนผสมก็คือเหมือนกับเราทำเบิ้ลสองสูตรนั่นแหละ เราไม่ต้องไปคูณสูตรใหม่ให้ปวดหัวกับเศษส่วนทศนิยมให้มันยุ่งยากเลยนะคะ อย่างวันนี้แม่ละเมียดลองทำเบิ้ลสองสูตรใช่ไหมแล้วก็เอาส่วนผสมมาเทลงในพิมพ์ขนาด สิบ นิ้ว แล้วแม่ละเมียดก็จะดูค่ะว่าเค้กที่อบออกมาเนี่ยเขามีความสูงตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง ถ้าสมมติว่าเราใช้ สอง สูตรเบิ้ลไปแล้ว แล้วเค้กที่ออกมาเนี่ยมันยังเตี้ยเกินไปอยู่ แม่ละเมียดก็จะใช้วิธีอบเค้กเพิ่มอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เอาทั้งหมดมาประกอบซ้อนกันค่ะ แต่คืออันเนี้ยได้ความสูงของเค้กออกมาพอดีมากทุกคน ถ้าใครจะอบเค้กขนาด ห้า ปอนด์หรือว่าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ นิ้วเนี่ยก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะ แม่ละเมียดเอาวิธีนี้มาแชร์ให้ทุกคนเป็นไอเดียนะคะ แล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีสูตรที่มันเหมาะเจาะโป๊ะเชะเป๊ะปังกับเค้กขนาดทุกพิมพ์ที่มีบนโลกใบนี้ค่ะทุกคนเพราะเราสามารถปรับจากสูตรที่เรามีได้นะคะ
เพราะ
สามารถทำจากสูตรที่เรามีเนี่ยแหละเอาไปใส่พิมพ์ขนาดไหนก็ได้แบบไหนก็ได้นะที่ได้ออกมาถ้ามันเตี้ยไปก็แค่อบเพิ่มก็แค่นั้นเอง
เค้ก
ถ้าเรารู้จักทดลองปรับประยุกต์ได้นะคะ ต่อไปเราเจอออเดอร์แบบไหนพิมพ์แบบไหนเราก็จะรับมือได้ทุกแบบเลย อย่างเค้กมะพร้าวเมนู signature ของแม่ละเมียดเนี่ยลูกค้ามาสั่งกันแบบหลากหลายมาก แม่ละเมียดใช้สูตรเดียวเอาอยู่ทุกแบบค่ะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ใครอยากเรียนทำเค้กมะพร้าวสูตรนี้ของแม่ละเมียดติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้เลยนะ